สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับทางช่อง DuangDD Channel นะฮะ วันนี้คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ดวงประจำเดือนกันยายน 63 นะฮะของคนเกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรนะฮะมาดูกันก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง DuangDD Channel จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ หนึ่งห้า G O O D เจ็ดแปดเก้า นะครับ หนึ่งห้า G O O D เจ็ดแปดเก้า ทักทายพูดคุยกันได้นะครับทาง ไลน์นะฮะอ่ะอาจารย์วันนี้อาจารย์เปิดสามกองนะครับ กองแรกเป็นดวงเรื่องของการงานนะครับ กองที่สองเป็นดวงเรื่องของการเงินนะฮะ แล้วก็กองที่สามเป็นดวงเรื่องของความรักนี่เป็นยังไงกัน ก็เรามาลุ้นกันนะครับ ได้ไพ่ใบแรกนะครับ The Moon นะฮะ แล้วก็ โอ้โห รู้สึกว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับนะ รู้สึกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฮะ งานที่ทำอยู่ มองดูว่าไม่ค่อยดีนักนะครับ ได้งาน มีโอกาสได้งานที่ไม่ดี มีโอกาสเจองานที่ทำไปแล้วส่งเหมือนคนทำงานส่งเจ้านายอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทำไปแล้วส่งไปแล้วมันแก้ตลอดอยู่เวลา แก้ตลอดอยู่เวลา งานไม่สำเร็จสักทีนึง งานมันมีปัญหา งานมันมีอุปสรรค ต้องกลับเย็นทุกวัน กลับเย็นกลับมืดกลับค่ำทุกวัน อันนี้ของคนวันพฤหัสนะ งานมันมาอย่างนี้จริงๆ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ เมื่อไหร่มันจะผ่าน เมื่อไหร่มันจะพ้นไปได้ด้วยด้วยดีสักที เนาะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธก็ต้องกินกาแฟ <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไอ้กินกาแฟมันต้องกินอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามันกลับดึกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เอ่อ ทำไงดีล่ะ เสริม อ่า เสริมพลังในตัวคุณในช่วงนี้บ่อยๆนะครับ โดยการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ชีวิตจะได้มีพลัง ทำอะไรแล้วมันจะได้ดูมีพลัง ทำอะไรแล้วมันจะได้ดูแบบฮึกเหิมนะฮะ ทำแล้วมันแบบขจัดอุปสรรคออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำบ่อยๆ เติมน้ำมันตะเกียง วัดไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับ อ่ะ งานไม่ค่อยดีนัก มาดูเรื่องของการเงินกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับนะ จะดีแค่ครึ่งเดือนหลังเท่านั้น ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมองดูว่ายังมีปัญหานะครับ เงินยังมีปัญหา เงินยังแบบว่าขัดสน ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง ชักหลังไม่ถึงหน้า ชักไปไหนไปไหนไม่ได้เลยนะครับ แต่ครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จะมีผู้ใหญ่หรือจะมีคนมาช่วยเหลือ จะมีคนมา take care ดูแลในเรื่องการเงินเรานะครับ มาคอย support ในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นก็ ทำไงดีอีกดีล่ะ นอกจากเติมน้ำมันตะเกียงแล้ว ใช่ไหมครับ รู้สึกว่าดวงคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจารย์ก็แนะนำให้ ทำบุญนะครับ บริจาคทรัพย์ บริจาคทานนะครับ ช่วยเหลือเด็กยากไร้เด็กกำพร้า โรงพยาบาลนะครับ บ่อยๆ ก็จะเป็นการเสริมดวงได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ อ่ะ มาดูเรื่องของความรักครับ ตึ๊ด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 แม่ในความร้าย ใน ความโชคร้ายของชีวิต ก็ยังมีความโชคดีนิดหน่อยเข้ามานะครับ ความรักนะครับ มีโอกาสที่จะ อ่า ได้ เจอ นะครับ เจอใครสักคน ที่ รู้สึกว่าเขาโอเคกับเรา เราโอเคกับเขา มีความรู้สึกดีซึ่งกันและกัน นะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น การพัฒนาความสัมพันธ์ต่อหรือการ ทำอะไรต่อด้วยกันเนี่ย ก็ยังยากอยู่นะครับ เพราะว่าต่างคนยังมีแบบ เอ่อ ความคิดที่มัน ทัศนคติส่วนตัวที่มันแบบอีโก้สูง อ่า ยังมีอีโก้สูงนะครับ เยอะพอสมควรที่มันยังเข้ากันไม่ได้ ยังเป็นความรักแบบ เจอกันชั่วคราว ความรักแบบพี่น้อง ความรักแบบ อ่า จริงจังก็ได้ ไม่จริงจังก็ได้ แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเจอประมาณเนี้ยอยู่ตลอดเวลาในเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นก็ทำบุญนะครับ เกี่ยวกับความรักบ่อยๆนะครับ ถวายของหวานก็ดี หรือไม่ก็ถวายสังฆทานคู่เทียนคู่ของที่เป็นคู่ ก็จะเสริมดวงในเรื่องของความรักได้ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบกันแล้วนะครับ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง DuangDD Channel ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับ ถ้าอยากดูดวงกับอาจารย์นะครับ แอดไลน์ได้ หนึ่งห้า จี โอ โอ ดี เจ็ดแปดเก้า วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ